ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะเป็นวันศุกร์ ที่20กรกฎาคม2550เราจะมาฟังกันในเรื่องของพระอภิธรรมค่ะ ท่านผู้ฟังที่มีคู่มืออยู่นะคะก็เปิดมาที่หน้า12ค่ะ คู่มือการเรียนในชุดนี้ชื่อว่าสาระน่ารู้เกี่ยวกับพระอภิธรรมนะคะเราจะพยายามอธิบายไปตามคู่มือแล้วก็ขยายความให้เข้าใจมากขึ้นพระอภิธรรมนั้นเราเรียนกันในเรื่องของความรู้ที่เป็นสภาพของปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมนั้นก็ได้แก่จิตเจตสิกรูปและก็พระนิพพานนะคะดังนั้นการศึกษาพระอภิธรรมเราศึกษาเรื่องเหล่านี้ค่ะสี่เรื่อง สี่เรื่องไม่เยอะใช่ไหมคะนิดเดียวเอง <laughs> พอได้ยินคำว่าสี่เรื่องก็เลยคิดว่าไม่มากแต่จริงๆแล้วแต่ละเรื่องนั้นยังมีรายละเอียดที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะเนื้อหาในเรื่องของพระอภิธรรมทั้งหมดกล่าวถึงปรมัตถธรรม ดังนั้นเนี่ยค่ะพอเราจะศึกษาปรมัตถธรรมเราก็เลยต้องเข้าใจศัพท์ซะก่อนนะคะว่า ศัพท์ของปรมัตถธรรมนั้นเกี่ยวเนื่องด้วยอะไรบ้างแล้วศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของบัญญัติธรรมนั้นหมายความว่าอะไร มาดูความหมายนะคะในหน้าที่13ความหมายของปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมนั้นมีความหมายที่เป็นความหมายที่เกี่ยวกับธรรมชาติที่เป็นความจริง อะไรบ้างคะที่เป็นความจริง โลกนี้เป็นความจริงไหม โลกนี้แตกทำลายได้ นะคะธรรมชาติที่เป็นความจริงที่ต้องเป็นความจริงชนิดที่แท้แน่นอนแล้วก็จะมีลักษณะเฉพาะตนโดยไม่มีการผันแปรไปโลกนี้จะแตกทำลายไปความจริงที่เป็นปรมัตถธรรมก็ยังมีลักษณะเฉพาะตนอยู่ ธรรมชาติอย่างนี้ค่ะเป็นธรรมชาติที่ปฏิเสธความเป็นสัตว์ความเป็นบุคคล ปฏิเสธความเป็นตัวตนซึ่งธรรมชาตินั้นได้แก่ จิตเจตสิกรูปและพระนิพพานนะคะเรากำลังเข้าในเรื่องของเนื้อหาของพระอภิธรรม ดังนั้นเราจะต้องศึกษาว่าหมวดของปรมัตถธรรมนั้นมีอะไรบ้างแล้วความหมายของปรมัตถธรรมนั้นเป็นอย่างไรนะคะท่านผู้ฟังก็ขอให้พยายามตั้งใจนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะได้ศึกษาไปด้วยกันแล้วก็จะได้มีพื้นฐานความรู้ที่สามารถที่จะฟังในเนื้อหาของธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งต่อไปได้ในอนาคตนะคะถ้าท่านผู้ฟังเข้าใจในเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ยจะเป็นประโยชน์ที่เรียกว่าหาค่าอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้เลย ประโยชน์อันนั้นก็คือว่าเราเข้าใจธรรมชาติที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ซึ่งธรรมชาติอย่างนี้นำไปสู่อะไรนำไปสู่การค้นพบความจริง ความจริงเช่นนี้ค่ะเขาเปิดไว้นะคะเปิดไว้แต่ว่าเราเองนั้นปัญญายังไม่สามารถที่จะมองให้เห็นสิ่งที่เปิดไว้ได้เรามีสภาพของความปกปิด สภาพปกปิดนั้นเกิดขึ้นอยู่กับเรามาช้านานแล้วนะคะดังนั้นถ้าได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้ไว้จะเป็นประโยชน์นำพาให้เกิดปัญญาซึ่งปัญญาเหล่านี้ถ้าสูงสุดในพุทธศาสนาแล้วก็เป็นเรื่องของปัญญาบารมีที่จะนำ เหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยค่ะข้ามไป จากพ้นไปนะคะพ้นไปจากไหน พ้นไปจากห้วงแห่งกิเลสพ้นไปจากโอคะคือห้วงน้ำที่จะทำให้สัตว์นั้นจมลงไปกับกิเลสทั้งหลายนะคะนั่นก็คือการข้ามพ้นไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั่นเอง ในหน้าที่13นะคะมาดูความหมายของคำว่าจิตค่ะ จิตคืออะไรจิตคือธรรมชาติที่ทำหน้าที่เห็น ทำหน้าที่ได้ยินนะคะ เราเคยได้ยินแบบนี้ไหมคะว่า เอ๊ะเวลาที่เราจะเห็นหรือได้ยินก็ตามอันนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าจิตกำลังทำหน้าที่แล้ว บางครั้งเราอาจจะไม่เคยทราบเลยก็ได้นะคะว่า ขณะที่เรากำลังได้เห็นได้ยินกำลังได้รับกลิ่นต่างๆรู้รสต่างๆรับสัมผัสต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีจิตเกิดขึ้นภาวะแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นสภาวะที่มีจิตเกิดขึ้นรับรู้อารมณ์ นะคะลองดูนะคะถ้าเราเปรียบเทียบว่าในขณะที่เราหลับแบบสนิทเนี่ยค่ะ จักขุประสาทของเราก็ยังมีอยู่นะคะหรือว่าโสตประสาทของเราก็ยังมีอยู่บางคนหลับไปได้ทั้งๆที่ยังมีเสียงอึกทึกมากมายแต่ถามว่าตอนที่เขาหลับนั้นเขาได้รับเสียงนั้นหรือเปล่า คำตอบก็คือว่าไม่ได้รับเสียงนั้นเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีจิตที่จะไปเกิดขึ้นนะคะเพื่อรับรู้เสียงนั้น ในขณะที่เขาหลับไป เพราะฉะนั้นธรรมชาติอย่างนี้ค่ะเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นทำหน้าที่มารับรู้อารมณ์ต่างๆอารมณ์ในภาษาธรรมะเนี่ยนะคะก็ต้องทำความเข้าใจอีกนะคะว่าคำว่าอารมณ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงอารมณ์ดีอารมณ์เสียหรือว่าอารมณ์ ชนิดไหนดีคะถ้าเป็นแบบดีๆหน่อยเขาอาจจะแบบว่าอารมณ์โรแมนติกอะไรทำนองเนี้ยไม่ใช่นะคะคำว่าอารมณ์ในทางธรรมะนั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่สามารถที่จะทำให้จิตรับรู้ได้สิ่งนั้นมีอยู่ด้วยกัน6อย่าง คือรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สิ่งการที่เขาเรียกว่าโผฏฐัพพะอะค่ะคือการรับกระทบความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความไหวความหย่อนความตึง สิ่งเหล่านี้ภาษาแบบนี้เราอาจจะเคยได้ยินในลักษณะของภาษาของนักปฏิบัตินะคะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการมากระทบกระทบที่ไหนกระทบที่กายเมื่อกระทบที่กายแล้วจิตก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะรับรู้สิ่งที่กระทบที่กายนั้นด้วยนี่คืออารมณ์ที่5ส่วนอารมณ์ที่6นั้นหมายถึง สิ่งที่เรานึกคิดเนี่ยค่ะ นึกคิดในเรื่องราวต่างๆปรุงแต่งไปนะคะบางครั้งเห็นเพียงดอกไม้หนึ่งดอกเนี่ยค่ะแต่เราปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวไปซะมากมายว่าในอดีตดอกไม้แบบนี้มีความหมายกับเรามากมายเราลึกถึงย้อนไปถึงบุคคลผู้ที่มอบดอกไม้ให้ในเรื่องเหล่านี้ค่ะเขาเรียกว่าธรรมารมณ์คือเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏทำให้จิตรับรู้ปรากฏทางใจ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยเป็นนามธรรม นามธรรมของจิตตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของปรมัตถธรรม จิตที่เป็นนามธรรมจะมีชื่อเรียกหลายอย่างบางครั้งก็เรียกว่าวิญญาณ บางครั้งก็เรียกว่ามโน เรียกว่ามนัสเรียกว่ามนินทรีย์เรียกว่ามโนธาตุมโนวิญญาณธาตุแล้วก็บางครั้งก็เรียกว่ามนายตนะแล้วก็ยังมีชื่ออีกหลายชื่อนะคะชื่อของจิตเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอ่านในหนังสือเรื่อง วิญญาณอาฆาตสมมตินะคะเป็นหนังสืออ่านเล่นอย่างเงี้ยค่ะวิญญาณอาฆาตจริงๆแล้ววิญญาณไม่ได้อาฆาตหรอกค่ะวิญญาณนั้นเป็นชื่อของจิตที่เกิดขึ้นรับรู้นะคะภายในตัวของเราก็มีวิญญาณมากมายเกิดตอนนี้ถ้าเรากำลังเห็นอยู่วิญญาณก็เกิดขึ้นที่ตาก็หมายถึงจิตนั่นเองขณะนี้เรากำลังได้ยินเสียง วิญญาณก็เกิดขึ้นที่หูหมายถึงจิตไปเกิดขึ้นที่หูเพื่อทำหน้าที่รับรู้เสียงนั่นเองค่ะ ส่วนปรมัตถธรรมอีกประการหนึ่งนะคะคือเจตสิก สระเอจอจานตอเต่าสอเสือสระอิกอไก่อ่านว่าเจตสิกนะคะภาษาบาลีก็จะต้องมีสะกดเขาเรียกว่าประวิสัญชนีไว้ที่ตัวสะกดด้วย เจตสิกหมายถึงธรรมชาติที่มาประกอบกับจิตมาปรุงแต่งจิตนะคะ มีข้อเปรียบเทียบระหว่างจิตกับเจตสิก จิตเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำสมมุติว่าเราเอาน้ำเนี่ยค่ะน้ำประปาเนี่ยนะคะใส่แก้ว แก้วมีจำนวน121แก้วนะคะเราก็ใส่น้ำไว้ทุกแก้วเลย ถามว่าน้ำในแก้วนั้นเนี่ยสีอะไรก็คงตอบได้ว่าเป็นสีธรรมชาติคือสีขาวคือสีตามปกติของน้ำนั่นเองในแก้วน้ำนั้นเปรียบเหมือนจิตค่ะ เจตสิกหมายถึงธรรมชาติที่ไปประกอบกับจิต ไปปรุงแต่งจิต ทำให้จิตเกิดความรู้สึกนึกคิด ต้นเหตุแห่งการเห็นอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันเช่นดอกไม้แต่บุคคลสองบุคคลเห็นดอกไม้เหมือนกันแต่ความรู้สึกนึกคิดไปต่างๆ ทั้งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างบางคนอาจจะเห็นดอกไม้ชนิดนี้แล้วเกิดความรู้สึกโกรธไม่พอใจ อาจจะโกรธในเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาในอดีต สิ่งที่เห็นนั้นเหมือนกันแต่ผู้เห็นนั้นต่างกัน เห็นอยู่ในเวลาเดียวกันแต่ผู้เห็นนั้นคิดนึกเรื่องราวไปต่างกัน ที่ต่างกันอย่างนี้ต้องมีเหตุค่ะเหตุนั้นก็หมายถึงว่า มีเจตสิกธรรมนั้นเข้าไปปรุงแต่งในจิต อย่างที่ยกตัวอย่างไว้ว่าเอาน้ำประปาใส่แก้ววางไว้นะคะแก้วมีทั้งหมด121แก้ว เราเอาสีแดงใส่ไปที่แก้วที่1ถึงแก้วที่7เราจะเรียก น้ำในแก้วที่1ถึงแก้วที่7นั้นว่าเป็นน้ำอะไรคะ คำตอบก็คือเรียกว่าน้ำแดง ถ้าสมมุติว่าเราเอาสีเขียว ใส่ลงไปในแก้วน้ำนะคะแก้วที่8ถึงแก้วที่20เราจะเรียกแก้วที่8ถึงแก้วที่20นั้นว่าเป็นแก้วที่ใส่น้ำอะไรคะ คำตอบก็คือเป็นแก้วที่มีน้ำเขียว เพราะฉะนั้นต้นกำเนิดเดิมของจิต เปรียบเหมือนน้ำแต่เมื่อมีเจตสิกธรรมเข้าไปปรุงแต่ง เจตสิกธรรมฝ่ายไม่ดีถ้าเข้าปรุงแต่งไปซะแล้วจิตนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นจิตฝ่ายไม่ดีตามลักษณะของเจตสิกธรรมที่เข้าปรุงแต่งด้วยอย่างเช่นแก้วที่1ถึง7เรียกว่าน้ำแดง แก้วที่8ถึงแก้วที่20เรียกว่าน้ำเขียว เจตสิกธรรมฝ่ายอกุศลเมื่อเข้าปรุงแต่งจิต ก็เรียกว่าอกุศลจิต ถ้าเจตสิกธรรมฝ่ายกุศลจิตเข้าปรุงแต่งจิตนั้นก็เรียกว่ากุศลจิต เพราะฉะนั้นเจตสิกธรรมเนี่ยค่ะเป็นธรรมชาติที่เข้าไปปรุงแต่ง ธรรมชาติเหล่านี้มีทั้งทางดีแล้วก็ทางไม่ดี ในหมวดของเจตสิกนั้นมีทั้งหมด52ลักษณะด้วยกัน เจตสิกนี้ก็จัดเป็นนามธรรม หน้าที่ของเขาก็คือเกิดขึ้นร่วมกันกับจิต แล้วก็เกิดไปพร้อมๆกับจิตเนี่ยค่ะ ดับพร้อมกันกับจิต แล้วก็รู้อารมณ์เดียวกันกับจิตด้วย แล้วอาศัยอะไรเกิด เขาอาศัยเกิดที่เดียวกันกับจิต ถ้าจิตเกิดที่ตา เจตสิกก็ไปอาศัยที่ตานั้นเกิดด้วย แล้วก็ดับไปพร้อมกันกับจิตที่รับรู้อารมณ์ด้วย เพราะฉะนั้นเขาผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันแทบที่จะแยกไม่ออก ถามว่าท่านลองนำน้ำแก้วที่1ถึงแก้วที่7ที่เราผสมโดยการใส่สีแดงลงไป นำมาแยกซิ เอาน้ำออกไปต่างหาก เอาสีออกมาต่างหากให้เห็น ด้วยความสามารถของเรานั้นคงไม่สามารถที่จะทำได้ แต่เราสามารถที่จะพิจารณาศึกษาแล้วก็รู้ได้ว่าในแก้วนั้นมีทั้งน้ำและมีทั้งสี เมื่อสีผสมลงไป น้ำนั้นก็ได้ชื่อว่าสีแดงบ้าง หรือสีเขียวบ้าง ในขณะที่เจตสิกอาศัยสภาพของจิตอาศัย คืออาศัยที่เดียวกันกับจิตเกิด เกิดพร้อมกันกับจิต ดับพร้อมกันกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต ในสภาพนั้นเนี่ยค่ะ จิตเนี่ยเป็นสภาพของจิตที่เป็นประธานในการรับรู้อารมณ์ แต่ในขณะที่จิตมีการโกรธก็ตาม มีความโลภก็ตาม ก็เป็นเพราะว่ามีเจตสิกธรรมนั้นเข้าปรุงแต่ง ทำให้จิตนั้นมีความโกรธหรือความโลภนั่นเอง เพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ กำลังทำการงานต่างๆ วันหนึ่งวันหนึ่ง เดี๋ยวเราก็โกรธ เดี๋ยวเราก็โลภ หรือบางทีเราก็หลงไปโดยที่ไม่รู้เท่าทันในเรื่องราวต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับข่าวสารก็ปล่อยไปเถอะค่ะนะคะ แต่ถ้าข่าวสารนั้นมีความจำเป็นกับการดำเนินชีวิต เราก็ต้องรู้ให้เท่าทัน แต่ในเรื่องของการไม่รู้ที่เรียกว่าเป็นลักษณะของโมหะ รู้ไม่เท่าทัน สภาพความเป็นไปของธรรมชาติที่ปรากฏเกิดขึ้นกับเรา เราก็กำลังปล่อยให้ใจเรานั้นถูกกิเลสเข้าครอบงำ ขณะใดที่มีกิเลสเข้าครอบงำจิต จิตขณะนั้นไม่สามารถที่จะเป็นกุศลได้ ถ้าจิตไม่เป็นกุศล สภาพธรรมของเจตสิกฝ่ายกุศลไม่สามารถที่จะเข้าปรุงแต่งกับจิตได้ ขณะนั้นจิตเป็นอกุศลเพียงฝ่ายเดียว ถ้าเราปล่อยให้อกุศล อกุศลคือความไม่ดีนะคะ เป็นสภาพของธรรมดำ ธรรมะเนี่ยนะคะ ที่เป็นสภาพของความเร่าร้อน เป็นสภาพของความกระสับกระส่าย เป็นสภาพของการขวนขวายให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่เราขวนขวายอยากเห็นเยอะๆดูแล้วก็อยากจะดูอีกไม่เคยอิ่มกับการรับรู้อารมณ์อันนั้นก็จัดเป็นสภาพของโลภะโลภะนั้นเป็นลักษณะของเจตสิกฝ่ายดำที่เข้าปรุงแต่งแล้วจิตนั้นก็มีสภาพของความเป็นโลภะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเปรียบเทียบอีกประการหนึ่งนักศึกษาดูในหน้าที่14ถ้าจะเปรียบเหมือนเม็ดยาเจตสิกนั้นเปรียบเหมือนตัวยาที่อยู่ในเม็ดยาค่ะ ถ้าเปรียบการรับรู้อย่างนี้ค่ะว่าสภาพของจิตและเจตสิกเป็นเหมือนกับเม็ดยาเจตสิกนั้นเปรียบเหมือนกับตัวยาที่อยู่ในเม็ดยา จิตที่เกิดโดยไม่มีเจตสิกประกอบเนี่ยเป็นไปไม่ได้เหมือนกับยานะคะเม็ดยาจะผลิตขึ้นมาโดยไม่มีตัวยาประกอบ คงไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการผลิตยา เพราะฉะนั้นจิตเกิดโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้และเจตสิกจะเกิดโดยไม่มีจิตก็ไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากจิตและเจตสิกเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ต้องเกิดร่วมกันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในบางครั้งเนี่ยนะคะที่เราจะพูดถึงเรื่องของจิต บางครั้งเราจะพูดถึงเรื่องของเจตสิกเราก็พูดรวมกันเลยค่ะว่าจิตรับรู้อารมณ์แต่เราก็ต้องเข้าใจในฐานะที่เราได้ศึกษามาแล้วว่าจิตและเจตสิกนั้นเกิดร่วมกันเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงจิตก็ให้เข้าใจไปว่าขณะนั้นก็กำลังกล่าวถึงเจตสิกธรรมด้วย อย่างเวลาที่เราอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือว่าเวลาที่เราฝึกในการเจริญวิปัสสนา อาจจะฟังเทปธรรมะของท่านพระอาจารย์ที่แนะนำในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยค่ะท่านก็จะบอกในทำนองว่าให้เราระลึกรู้สึกนะคะระลึกรู้สึกใจ ระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ จะมีคำสอนของท่านพระอาจารย์ต่างๆที่เกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนา การระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมนั้นเพียงประโยคเท่านี้ค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจในเรื่องของสภาพของจิตที่รับรู้อารมณ์ไม่ได้เข้าใจในเรื่องของเจตสิกที่มาปรุงแต่งจิต ไม่เข้าใจถึงเจตสิกฝ่ายดีที่เกี่ยวกับสติที่จะทำให้รับรู้อารมณ์ได้บางครั้งเราก็อาจจะฟังแล้วก็ผ่านเลยไปโดยไม่สามารถที่จะเข้าใจคำสอนเข้าใจ จนสามารถนำมาปฏิบัติได้ให้เกิดผลได้กับตนเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องของจิตที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์แล้วเราก็ต้องเข้าใจโดยปริยายไปด้วยว่ามีเจตสิกธรรมนะที่ไปประกอบแล้วทำให้จิตนั้นสามารถรับรู้อารมณ์ได้ นะคะตอนนี้เราเรียนกันคร่าวๆนะคะให้รู้จักเพียงศัพท์ยังไม่ได้เจาะไปในเรื่องของชนิดของจิต ท่านผู้ฟังก็ดูต่อไปในหน้าที่14เรื่องรูปค่ะรูปคืออะไร รูปหมายถึงธรรมชาติที่แตกดับย่อยยับสลายไปด้วยความเย็นและความร้อนในร่างกายของเรานะคะหรือสัตว์ทั้งหลายก็ตามที่มีรูปมาประชุมกัน ถามว่าเวลาที่เราพูดถึงรูปปุ๊บเรานึกอะไรไว้ในใจคะ ท่านลองตอบคำถามนี้ไว้ในใจว่า ให้เรารู้จักรูปอ้าวพวกเรารู้จักรูปไหม รูปคืออะไร ลองตอบคำถามคำว่ารูปนี้ไว้ในใจ บางท่านก็จะมีคำตอบเช่นรูปก็คือนี่ไงร่างกายเนี่ยแหละคือรูปหรือภาพที่ติดอยู่ที่ฝาผนังนั่นแหละคือรูป นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีความรู้หรือความเข้าใจที่แตกต่างกันไปอย่างนี้ ก็อาจจะศึกษา ธรรมะเนี่ยไม่เข้าใจแตกฉานเราก็เลยต้องมาศึกษาศัพท์ค่ะว่ารูปคืออะไร รูปมีจำนวนเท่าไหร่ ในลักษณะของชีวิตที่มี ความเป็นไปที่เขาเรียกว่าสัตว์มีวิญญาณคลองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคนก็ตามไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นอยู่ก็ตามนะคะ ในลักษณะของรูปเนี่ยรูปนี้หมายถึงธรรมชาติที่มีการแตกดับได้ แตกดับไปด้วยอะไร สามารถที่จะสลายไปได้ด้วยความเย็นหรือความร้อนรูปมีอยู่ด้วยกันถึง28ชนิด ในตัวเราเนี่ยค่ะมีรูปประกอบอยู่ถึง28ชนิดด้วยกันชนิดใหญ่ๆมีอยู่4ประการก็คือดินน้ำไฟลมนั่นเองตรงนี้ ท่านผู้ฟังคงพอเข้าใจว่าพอพูดถึงว่ารูปนั้น จะมีเกี่ยวกับเรื่องของดินน้ำไฟลมก็อ๋อ สิ่งที่เป็นดินน้ำไฟลมนั่นแหละที่มาประชุมกันเป็นรูป แต่ในร่างกายของเราไม่ได้มีเพียงแค่นั้นไม่ได้มีเพียงดินน้ำไฟลมมาประชุมกันยังมีรูปต่างๆที่ประกอบอยู่โดยที่ดินน้ำไฟลมนั้นเป็นประธาน ลองพิจารณาดู ลูกตาของเราสิคะ ในลูกตากลมๆของเราเนี่ยค่ะเขาก็ประกอบด้วยดินน้ำไฟลม แล้วในลูกตานี้ก็ยังมีรูปชนิดต่างๆประชุมกันอยู่อีกนะคะ อย่างเช่นประสาท เส้นประสาทในลูกตา ตรงนี้เรียกว่าจักขุประสาทตัวจักขุประสาทเนี่ยก็เรียกว่ารูปค่ะเป็นรูปชนิดหนึ่งถ้าเรามาพิจารณาทางหู ภายในช่องหูของเราก็ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเป็นธาตุสี่ที่เป็นประธานเหมือนกัน แต่ ในดินน้ำไฟลมนั้นก็ยังมีเส้นประสาทเกิดขึ้นเส้นประสาทตรงนี้นะคะถ้าโดยทางแพทย์ก็จะเห็นเป็นเส้นโยงใยมากมายแต่ความเป็นประสาทะคือโสตประสาทะ อันได้แก่รูปที่เป็นประสาทรูปที่เกี่ยวกับเรื่องของหูเนี่ยค่ะคือโสตประสาทะเนี่ย เขาก็อาศัยอยู่ในสภาพของดินน้ำไฟลมในช่องหู สิ่งเหล่านี้ประชุมรวมกัน แล้วก็สามารถที่จะแตกดับย่อยยับทำลายไปได้ แล้วในขณะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ รูปเหล่านั้นก็มีการแตกดับย่อยยับสลายไปอยู่ตลอดเวลา แตกดับไปแล้วก็มีการเกิดขึ้นมาใหม่นะคะโดยเฉพาะความเป็นรูปที่มีสมุฏฐานคือการเกิดที่เกี่ยวกับการเกิดที่เกิดมาจากกรรม การเกิดของรูปเนี่ยมีเหตุแห่งการเกิดอยู่4ประการด้วยกัน อธิบายย่อๆไว้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของรูปกันอย่างละเอียดในคราวต่อไป รูปของเราเนี่ยเกิดมาจากกรรมในขณะที่เกิดก็มีการย่อยยับแตกสลายแล้วในขณะที่ย่อยยับแตกสลายก็มีรูปชนิดใหม่นะคะปรากฏเกิดขึ้นเขาเรียกว่าทดแทนกันอยู่เสมอในเวลาที่กรรมยังไม่หมด แต่ขณะใดที่กรรมหมดลงไปแล้ว รูปที่เกิดใหม่ไม่มีเกิดขึ้นอีก แต่รูปที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการเสื่อมสลายไปแล้วก็เสื่อมสลายไปเสื่อมสลายไปจนคลายความเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ความเป็นรูปเป็นร่างเป็นก้อนเป็นแท่งของมนุษย์เนี่ยค่ะ ถ้ารูปแตกสลายไปจนไม่สามารถที่จะมีรูปชนิดใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนได้ก็หมายถึงว่าร่างนั้นกำลังทอดลงบนแผ่นดิน แล้วก็รอวันแตกสลายย่อยยับ เมื่อแตกสลายย่อยยับไปแล้วความเป็นก้อนเป็นแท่งก็ถูกสลายไปด้วย นี่ค่ะเป็นลักษณะของรูปเพราะฉะนั้นรูปกายที่เราได้มานี้เราได้มาโดยเหตุใกล้ก็คือมีคุณพ่อคุณแม่เป็นเหตุใกล้แต่โดยเหตุที่เป็นเหตุปัจจัยแห่งการเกิดจริงๆแล้วเป็นเนื่องมาจากกรรมที่กระทำมาแล้วในอดีตกรรมฝ่ายดีก็ส่งผลเป็นฝ่ายดีคือทำให้ได้รูปกายที่ปรากฏขึ้นมาแล้วไม่น่าเกลียดนะคะเป็นไปได้ตามอัตภาพเป็นไปได้ในตามของกลุ่มชนในยุคสมัยของกลุ่มชนใดที่มีความงามในสรีระร่างกายแบบไหนถ้าบุคคลที่กระทำกรรมมาอย่างดีแล้วก็จะได้รับสรีระร่างกายที่เป็นไปกับประชุมชนนั้น แต่ถ้ากรรมฝ่ายชั่วกรรมฝ่ายไม่ดีที่เป็นอกุศลกรรมที่กระทำสำเร็จแล้วก็ตามส่งผลมาในปัจจุบันรูปสรีระที่ได้มาก็เป็นรูปสรีระที่ได้มาเนื่องจากอกุศลกรรมนั่นเอง ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อได้มาแล้วปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมมีวันเสื่อมไปสิ้นไปสลายไปนี่เป็น เนื้อความย่อของเรื่องรูป ถัดไปเรื่องของพระนิพพานค่ะ พระนิพพานเราคงได้ยินกันอยู่บ่อยๆหรือมักจะอ่านหนังสือเจอนะคะว่าพระนิพพานเรามาศึกษาคำศัพท์คำนี้นะคะว่า พระนิพพานคืออะไร พระนิพพานเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแต่เป็นธรรมชาติชนิดที่พ้นไปจากกิเลส พ้นไปจากเครื่องร้อยรัดต่างๆพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิด พระนิพพานเนี่ยมีอยู่ด้วยกันโดยลักษณะที่เรียกว่าปริยายมีสองลักษณะ ลักษณะแรกคือสอุปาทิเสสนิพพาน ท่านลองสะกดดูนะคะสอุปาทิเสสนิพพานเป็นนิพพานชนิดที่เป็นไปกับขันธ์ห้าอย่างเช่นในช่วงพุทธกาลที่พระพุทธองค์ยังมีพระชนอยู่ พระนิพพานนั้นเป็นไปกับขันธ์ห้าหมายถึงว่ามีการประหารกิเลสได้หมดสิ้นแล้วเป็นลักษณะของกิเลสนิพพานแต่ขันธ์ห้ายังมีการเป็นไปอยู่เกิดดับสืบต่ออยู่ก็คือยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง พระนิพพานอีกประการหนึ่งคืออนุปาทิเสสนิพพาน อนุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานที่ปราศจากขันธ์ห้า ได้แก่นิพพานของพระอรหันต์ทั้งหลายผู้หมดจดจากกิเลสแล้วก็สิ้นชีวิตไปแล้วนั่นเอง ลักษณะอย่างนี้คือกิเลสก็ไม่เหลือขันธ์ห้าก็ไม่มี ก็คือเรียกว่าอีกศัพท์หนึ่งเรียกว่าปรินิพพาน ปรินะคะปปารอเรือสระอ่านว่าปริปริตัวนี้หมายถึงทั้งหมดนะคะอย่างเช่นเราได้ยินศัพท์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันอาจจะเป็นคำว่าปริมณฑลก็หมายถึงทั้งหมดก็คือมณฑลโดยรอบเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าปริมณฑลปริ แปลว่าทั้งหมด เมื่อบวกรวมกับนิพพาน ได้ศัพท์ว่าปรินิพพาน หมายถึงจิตเจตสิกและรูปนั้นหยุดนะคะหยุดการสืบต่อดับลงไปอย่างสิ้นเชิง ก็หมายถึงว่าเมื่อปรินิพพานไปแล้วก็จะไม่มีการเกิดอีกไม่มีภพชาติอีกต่อไปนี่คือความหมายของปรินิพพาน นิพพานนั้นเป็นจุดมุ่งหมายที่เรียกว่าเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในพุทธศาสนาทีเดียว ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะคะเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องพยายามให้เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดในเรื่องของคำสอน ถ้าเราเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดนี้ให้ได้เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นพุทธสาวกนะคะ